ก็วันนี้นะครับเราจะมา แก้ปัญหากล้องติดรถยนต์นะครับยี่ห้อ Transcend นะครับ รุ่น อะไรเนี่ย DrivePro 100 นะครับ DrivePro 100 ก็มีอาการก็คือว่าเวลาเรา ปิดสวิตช์เครื่องนะครับ แล้วก็ไฟดับไฟรถดับนะฮะ แล้วจะมีอาการ กล้อง ปกติมันจะนับ 10 วิแล้วมันก็จะปิดนะฮะแต่นี่คือ มันจะ ค้างแล้วก็ติดติดดับๆนะฮะ ก็ที่เท่าที่สืบค้นมาก็คืออาจจะเกิดจากปัญหา แบต ในกล้องเสื่อมนะครับ ก็เลยจะมาถอดดูนะครับวิธีการถอดก็คือ มันจะมี สกรูนะครับอยู่ด้านข้างอยู่4ตัวนะครับซ้ายขวา เราก็ถอดสกรูออกเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็จะมีแบบนี้นะฮะเราก็แงะ ใช้ไขควงแบนนะครับแงะไอ้ตรง ที่มันล็อกกับหน้าจอไว้นะฮะเพราะว่าถ้าไม่แงะตรงนี้ออกเราจะ ขันสกรูด้านล่างนี้ไม่ได้นะฮะ มันมี4ตัวเหมือนกันนะครับพอแงะเสร็จปุ๊บมันจะยก ไอตัวหน้าจอออกได้นะฮะ แล้วมันจะมีช่องนะฮะ สำหรับขันสกรูได้นะฮะ4จุดนะฮะ แล้วก็ขันออกนะครับปุ๊บ ผมถอดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็จะมีเขี้ยวตรงนี้นะฮะที่ล็อกเป็น เขี้ยวพลาสติกนะครับล็อกไว้แล้วก็ดันออกนะฮะ แล้วก็แงะแผงวงจรขึ้นมาปุ๊บ นะครับ เราก็จะเห็นนะครับตัวปัญหานะฮะ ก็คือตัวนี้ แบต ที่มันบวมนะครับ บวมผิดปกติ โอเคเดี๋ยวเราจะแกะมาดูนะครับว่ามัน บวมมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ไซส์ไหนนะฮะ เพื่อเราจะสั่งเป็นอะไรมาเปลี่ยนนะฮะ ตัวนี้นะครับก็เป็นแบตที่เราถอดออกมานะฮะ จะเป็น รุ่น 430 มิลลิแอมป์นะครับ 3.7 โวลต์จะมีวงจร กัน ไฟ เกินนะครับ อยู่ด้วยนะครับที่หัว AEC 4.2 โวลต์ 1.59 WS 6435 ก็เดี๋ยวต้องลองไปหานะฮะว่ามีอะไรไหมนะฮะ ลักษณะก็คือ จะบวมมากนะครับปกติมันจะแบนๆนะฮะ ซึ่งข้างล่างมันจะเป็นกาวนะฮะสองหน้า มันก็จะเหนียวเหนียวเราก็สามารถแงะขึ้นมาได้เลยนะฮะ แล้วก็ถอด ตรงตัวเสียบนี้จากแผงวงจรออกมาได้เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปสั่งกัน